ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาแบบนี้เจอเล็กซี่รับรองค่ะเราจะมาขยี้กันเรื่องราวความรักกันบ้าง ความรักในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นความรักหวานชื่นมากๆตลอดระยะเวลาสิบปีที่เขาคบหาดูใจกันค่ะคุณผู้ชมมีหลายๆคนก็บอกว่าอยากจะทวงคืนจังเลยนะฮะบางคนก็บอกว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะแต่งงานเรามาอัปเดตเรื่องราวความรักของแดนวรเวชกับน้องแพตตี้อังศุมารินกันค่ะคุณผู้ชมค่ะสืบเนื่องมาจากถ้าใครเกิดทันหรือใครนั่ง time machine ย้อนกลับไปแบบเล็กซี่นะคุณผู้ชมค่ะสิบปีที่แล้วค่ะหนุ่มแดนเนี่ยนะคะก็ตามจีบน้องแพตตี้หลังจากนั้นก็คบหาดูใจกันเป็นหวานใจก็ออกมาประกาศชัดเจนว่ากำลังศึกษาดูใจกับน้องแพตตี้อยู่แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะมีคนสร้างแฟนเพจขึ้นมาและเขียนแฟนเพจรวมไปถึงแฮชแท็กแบบชัดเจนมากๆทวงคืนแพตตี้จากแดน มันหมายความว่ายังไงหลายหลายคนก็บอกว่าน้องแพตตี้เนี่ยนะเป็นหญิงสาวที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบหลายๆคนเนี่ยมโนกันไปต่างๆนานาว่าเป็นหวานใจของน้องแพตตี้นะฮะเมื่อพี่แดนเนี่ยมาพรากความรักของพวกเขากับน้องแพตตี้ไปหลายๆคนก็บอกว่าทวงคืนมากลับมาเถอะนะคะแต่ก็ต้องบอกค่ะพี่แดนก็พิสูจน์ให้เห็นเลยนะคะว่าความรักของแดนกับแพตตี้เนี่ยเป็นความรักที่มั่นคงเป็นความรักที่ยืนยาวตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาค่ะเราจะเห็นถึงความสดใสของทั้งคู่ทั้งคู่ทำ activity ทำกิจกรรมลง YouTube ด้วยกันนะคุณผู้ชมรวมไปถึงค่ะเราเห็นภาพความสวีทความหวานของเขาและเธออย่างสม่ำเสมอถึงก่อนหน้านั้นค่ะคุณผู้ชมเมื่อสัก สองถึงสาม ปีก่อนเนี่ยก็มีกระแสข่าวเมาๆออกมาว่าคู่นี้ละหองละแหงกันแต่สุดท้ายค่ะทั้งคู่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีอะไรในกอไผ่เราไม่ได้เลิกกันแต่อย่างใดพวกเธอทวงคืนแพตตี้ไม่ได้นะจ๊ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสดๆร้อนๆเลยพี่แดนวรเวชหรือคุณแดนวรเวชนะคะเขาก็ขอน้องแพตตี้ด้วยการสวมแหวนมั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลายๆคนนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ร่วมกันแสดงความยินดีนะคะกับความรักครั้งนี้ที่สุขงอมค่ะสิบปีที่รอคอยในที่สุดค่ะหนุ่มแดนวรเวชก็สวมแหวนมั่นนะคะให้กับน้องแพตตี้เรียบร้อยแล้วน้องแพตตี้ก็รีบ say yes ค่ะนะคะโดยเร็วเลยเพราะอะไรเพราะความรักของทั้งคู่เนี่ยเป็นความรักที่มั่นคงและยั่งยืนอย่างมากไม่วายค่ะคุณผู้ชมตามเพจต่างๆเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ายังคงตั้งหน้าตั้งตายืนหยัดอยากทวงคืนน้องแพตตี้จากแดนวรเวชนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาสวมแหวนมั่นกันขนาดนี้แล้วนะคะแฟนเพจต่างๆรวมไปถึงชาวเน็ตค่ะ ปล่อยน้องแพตตี้ไปสู่อ้อมอกอ้อมใจของแดนวรเวชเถอะค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะพวกเราก็ต้องแบบคอยอิดตลอดเวลานะเอาเป็นว่าความรักในครั้งนี้ของพี่แดนกับน้องแพตตี้ขอให้เป็นความรักที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็งานมงคลสมรสเมื่อไหร่อย่าลืมเชิญพวกเราชาวโซเชียลไปด้วยนะคะรวมไปถึงแฟนเพจทวงคืนแดนวรเวชนะคะหรือว่าทวงคืนน้องแพตตี้จากแดนวรเวชนะคะอย่าลืมเชิญพวกนี้ไปด้วยนะแก๊งพวกเราเนี่ยชาวโซเชียลไปด้วยนะเราอยากไปร่วมงานแต่งงานของแดนกับแพตตี้นะคะอ่ะวันนี้ค่ะขยี้เบาๆน่ารักน่ารักนะคะฝากติดตามด้วยขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะ รับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวหาชุดอยากไปงานแต่งงานแดนกับแพตตี้แล้วค่ะ